สนับสนุนโดย บริษัท TPI โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา TPI อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม อีกหนึ่งครั้งนะครับ กับรายการเปิดโลก TPI ในแบบฉบับ TPI ชีวอินทรีย์กับผมวัฒนาสิทธิคำ เช่นเคยครับ วันนี้เราก็มี เทคนิคต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย TPI นะครับ แล้วก็ใช้สินค้า TPI กลุ่มสัตว์นะครับ วันนี้เราก็ มีความรู้มาฝากเกษตรกรทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านทางบ้านนะครับ ได้นำเทคนิคเหล่านี้นะครับที่เราได้พูดคุยกันในรายการนะครับ ไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์หรือการปลูกพืชในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพิพัฒน์นะครับ มาเป็นแขกรับเชิญมาเป็นเกรสของเราในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงแพะสวัสดีคุณพิพัฒน์ครับ
ครับ
การเลี้ยงแพะเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยแพะเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น พืชเป็นโทษทีครับเป็นสัตว์
ครับผม
เศรษฐกิจได้เรียกได้ว่าทางใต้เนี่ยครับก็เลี้ยงกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ทางใต้โคราชนี่ก็มีนะครับ ทางอีสานก็เลี้ยงกันเยอะนะครับสำหรับแพะนะครับ ตรงนี้อยากจะ เล่าประสบการณ์นิดนึงไปเริ่มจุด พีคจุดไคลแม็กซ์ยังไงว่าจะต้องไปขายสินค้าเกี่ยวกับกลุ่มสัตว์ชนิดนี้
ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าแพะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย การเลี้ยงแพะมันยังไม่ได้บูมมาถึงปัจจุบันนี้
ครับ
เนื่องจากว่าการเลี้ยงค่อนข้างที่จะยากนะครับ
ครับ
แล้วก็สายพันธุ์ที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ยทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ของแพะเนี่ยส่วนมากที่เขาจะใช้ก็คือพันธุ์เบอร์
ครับ
นะครับก็คือสายพันธุ์ที่ชื่อเบอร์
เบอร์ เบอร์
นะครับก็คือจะเป็นลักษณะตัวสีขาวแล้วก็มีคอสีแดงๆ
ครับ ครับ
พันธุ์นี้มันจะมีความทนทานเกี่ยวกับโรค ค่อนข้างที่จะสูงกว่าพันธุ์อื่น
อืม ในประเทศไทยไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ
ถึงเลือกพันธุ์นี้เข้ามา
แล้วคราวนี้ก็ ทางแพะเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะขายเข้าในกลุ่มอิสลามเป็นหลัก
ครับ
เพราะทางคนอิสลามเนี่ยเขาจะนิยมทานแพะ
เนื้อแพะเนื้อโคเนื้อวัวอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นหลักๆเลย
นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ แล้วคราวนี้พอ เกษตรกรหรือกรมเกษตรได้เอาเข้ามา
ครับ
ก็คราวเนี้ยเกษตรกรเขาได้เห็นว่าเอ้ยแพะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงต่อกิโลนะครับเมื่อก่อนเนี่ยกิโลอยู่ประมาณ100กว่ากิโล
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี้ยเนื้อแพะอยู่ประมาณโลละ140บาทต่อกิโลกรัม
แล่เอาเฉพาะเนื้อถูกไหมครับหน้าเขียงเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
140
ใช่ 140
โอ้
ใช่ครับ ก็คราวนี้ก็มีเริ่มนิยมกันแพร่หลายในประเทศนะครับ
ครับ
แต่แพะก็จะมีข้อเสียของมันก็คือการ แพะเนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเรื่องโรคก็คือระบบเกี่ยวระบบขับถ่ายนะครับถ้าแพะมีอาการท้องเสียเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะเป็นระบบท้องเสียเฉียบพลันทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้เลย
ช็อกแล้วก็เสียชีวิตตายได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
บางตัวหรือว่าบางเล้าเนี่ย ตัวหนึ่งท้องเสียอาจจะลามไปอีกตัวหนึ่งตัวอื่นๆอาจจะตายหมดเลยก็ได้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ คนเลี้ยงแพะหรือว่าเกษตรกรที่เลี้ยงแพะเนี่ยส่วนมากเขาจะมีโรงเรือนที่ยกสูงถูกไหมครับ
ครับ
เนื่องจากว่ามีโรงเรือนที่ยกสูงเนี่ยเนื่องจากว่าแพะเวลาอยู่กับพื้นพื้นมีความชื้นค่อนข้างที่จะสูง
ครับ ครับ
มันจะทำให้เนี่ยโรคเกี่ยวกับโรคปอดเข้ามาอีก
อื
นะคือเนี่ยการเลี้ยงแพะมันก็จะลำบากนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องโรคนู่นนี่นั่นนะครับ
ม ครับ
แต่ถ้าเราเลี้ยงได้หรือมีความชำนาญแล้วก็สามารถทำให้เรารวยได้ทันที นะครับ
อืมเป็นตัวแทนของนักวิชาการของ TPI นี่แหละไปแนะนำเพื่อให้เพิ่มเทคนิค
อ่า
ในการเลี้ยงรอดในแต่ละรุ่นนะครับในแต่ละครอบในการเลี้ยงนะครับในการเลี้ยงแพะ
ครับผม ใช่ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยครับเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดไหนครับที่เราเข้าไป
อยู่จังหวัดประจวบครับอำเภอหัวหินตำบลหนองพลับ
อยู่ อยู่จังหวัดประจวบนะครับโซนทางใต้ตอนต้นนะครับที่จะลงไปใต้ลึกๆนะครับ
อ่า ใช่ครับ อ่า
อยู่ประจวบแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราไปเข้าไปหาเขาเลยไหมหรือว่าเขาโทรมา
เข้าไปหาครับเพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยแพะเริ่มจะบูมแล้ว
อืม
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะหันมาเลี้ยงแพะแทนเนื้อหมูเพราะว่าเมื่อก่อนที่หมูเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะต่ำ
ครับ แต่ก่อนก็คือบริเวณนั้นจะเลี้ยง
อ่า หมูใช่ครับ
หมูเลี้ยงสุกรกัน ซะส่วนใหญ่เลย
อ่าแล้ว
หลังจากนั้นก็หันมาเลี้ยงแพะโดยปริยาย
คราวนี้ก็ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าแพะมีราคาที่ทำกำไรให้เขาได้มากกว่าและการกินการอะไรมันง่ายกว่าแพะส่วนมากก็จะส่วนมากทางเกษตรกรก็จะให้พวกกระถิน
อืม ยอดกฐินต้นกฐิน
ตัดกระถินกิน หญ้ากินบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ครับ
ไปตัดมาแล้วก็มาให้กินเป็นมื้อๆแต่ถ้าเปรียบเทียบกับหมู
ใช่ครับ อา
นะครับก็จะมีค่าอาหารค่าต้นทุนต่างๆค่ายารักษาโรคนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ตรงนี้เนี่ยเข้าไปเนี่ย ลูกค้าเปิดใจหรือยังว่าจะต้องใช้สินค้า TPI หรือเรา ไปสักพักหนึ่งก่อนหรือลูกค้าถึงจะเปิดใจอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกลูกค้ายังไม่ได้เปิดใจเต็มร้อยนะครับเนื่องจากว่าเขาเคยเลี้ยงมารุ่นหนึ่งให้กินเขาเคยเลี้ยงมาเขาให้กินอย่างงี้อย่างงี้ก็คือขายได้
ครับ ครับ
แต่คราวเนี้ยพอผมไปแนะนำว่าเวลาพี่เลี้ยงแพะพี่ต้องมีสวนเขาไหมแพะพี่โดนขึ้นเวลาขึ้นคอกหรือขึ้นโรงเรือนเนี่ย
ครับ
กีบเนี่ย
กีบหลุดไหม
กีบหลุดไหมไปโดนเขาเรียกว่าอะไรนะร่องต่อใช่ไหมครับ
ลงร่องแล้วขาเป็นแผล
ขาเป็นแผลไหมอะไรประมาณนี้
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของผู้เลี้ยงแพะเลย
อา ถูกต้องครับแล้วก็เวลาพี่ตัดหญ้าหรือตัดกระถินให้กินเงี้ย พี่รู้ไหมว่ามันมีพยาธินะอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องฉีดยาถ่ายพยาธิถูกไหมครับอะไรงี้ ผมก็เลยแนะนำไปว่าพี่ลองใช้ซินไบโอติกก่อนซินตัวนี้มันช่วยเรื่องการย่อยด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องการ save ระบบขับถ่ายด้านในแล้วก็การขับถ่ายเพื่อไม่ให้เกิด
เนี่ยนะครับ ครับ
พวกหนอนไอพวกพยาธิต่างๆนะครับใช่
ในลำไส้นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับสัตว์เคี้ยวเอื้องอยากบอกว่าแพะในภาษาเคี้ยวเอื้องชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ สายตัวเอื้อง
คือถ้ากินกระถินเยอะๆเนี่ยท้องอืดได้นะครับ
ท้องอืดใช่ครับท้องอืด
ท้องอืดเกิดการท้องอืดเกิดโบสอินดิกัสในท้องเหมือนตระกูลวัวเลยนะครับจะเกิดท้องอืดเช่นเดียวกันผลิตภัณฑ์ที่
เป็นกรดอ่า อ่า ถูกต้องครับ วัวใช่ครับ
จะช่วยลดตรงนั้นของเราก็มีนะครับ
ใช่ครับมีครับ
เอาผลิตภัณฑ์แรกเลยที่คุณพิพัฒน์เข้าไปแนะนำ
ผมแนะนำก่อนเลยคือหนึ่งคือตัว ซินไบโอติก
ซินไบโอติกสำหรับนี่เขาจะเขียนด้านหลังนะครับด้านหน้าก็เขียนไว้ก็คือโคกระบือแพะแกะ อันนี้คือชัดเจนเลยนะครับสามารถที่จะให้สัตว์เหล่านี้กินได้นะครับตรงนี้
ใช่ อ่า เพราะว่า ซินของเราเนี่ยมันก็จะมีจุลินทรีย์ที่เหมาะสมกับสัตว์ก็คือ Bacillus subtilis
ครับ
นะครับตัวนี้มันก็ช่วยเรื่องในการย่อยในระบบลำไส้อยู่แล้ว
ครับ
แพะก็จะไม่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือท้องเป็นแก๊สต่างๆแล้วก็พยาธิก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
คราวนี้พอแพะสุขภาพร่างกายดีไม่มีโรคอะไรเข้ามา การเลี้ยงดูแพะก็จะดีขึ้นการกินการเป็นอยู่ของแพะก็ดีขึ้น
การกินพูดถึงการกินเนี่ย
อ่า
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูด
ถูกต้องครับ
ซึมอาหารแล้วก็ทำให้อาหารที่กินเข้าไปเนี่ย
ใช่
เป็นประโยชน์มากที่สุด
ถูกต้อง
ของเสียที่ออกมาเนี่ยสามารถย่อยได้ง่ายนะครับกลิ่นที่ออกมาไม่พึงประสงค์เนี่ยก็หายไปเลยก็มีนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม
2 in 1 เลยนะครับเพื่อดูดซึมสารอาหารในลำไส้นะครับแล้วก็ขับถ่ายของเสียออกมามูลของเขาเนี่ยจะเป็นก้อนส่วนตัวต่อไปนะครับที่คุณพิพัฒน์แนะนำ
ใช่ ผมก็จะแนะนำเป็นผงถั่วเหลือง
ก็คือตัวนี้นะครับ
ตัวนี้
ผงพ่นเหลืองนะครับตรงนี้
ตัวนี้ผมก็จะมาใช้แทนตัวที่เป็นยี่ห้อของเนกาซัน ที่เมื่อก่อนใช่ครับ
ตามท้องตลาดนะครับ อันนี้อยากจะบอกไว้เลยนะครับเป็นยาสามัญประจำฟาร์มได้ดีมาก
ใช่ครับผม
ซื้อไปติดไว้เลยนะครับสำหรับเกษตรกรทุกท่านที่ไม่ว่าจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูนะครับเป็นยาประจำฟาร์มได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้คุณพิพัฒน์พูดในถึงสรรพคุณของผงพ่นเหลืองต่อไป
อ่า อ่า ผมได้แนะนำตัวผงถั่วเหลืองเข้าไปเนื่องจากว่าของเราเนี่ยมันผลิตมาจากพวกสมุนไพรด้วยเป็นหลัก
ครับ
สมุนไพรของเราเวลาใส่ไปปุ๊บแผลมันก็จะเกิดความแห้ง
ครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 วันอันนี้เราเห็นผลแล้วแผลตกสะเก็ด
ครับ ครับ
อย่างกล่าวแพ้เนี่ยที่เวลาขามันตกร่อง
ครับ
แล้วกีบมันเปิดเราใส่ตัวนี้ไปเนี่ยแค่2วันก็เห็นผลแล้ว
ก็คือโรยเลย
ใช่ครับโรยไปเลย
โรยเลยแทนตัวเดิมที่ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ราคาย่อมเยา
ใช่ครับ ย่อมเยาวกว่าและปริมาณเยอะกว่าด้วยครับ
นะครับ
ครับ
ตัวถัดมาครับ
ตัวไปก็เป็นฮุดการ์ดนะครับฮุด
ตัวนี้ครับ Hoofguard Hoofguard เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของเรานะครับเป็นน้องใหม่และจะเป็นพระเอกอีกเร็วๆนี้นะครับเนื่องจากว่า ยอดขายตอนนี้ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ
ครับผม
Hoofguard เป็นตัวผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์ใหญ่นะครับเหมาะสำหรับโคกระบือแพะแกะวัวหมูนะครับพวกนี้
อ่า ถูกต้องครับ
ฉีดพ่นนะครับเดี๋ยวคุณสมบัติเดี๋ยวให้คุณพิพัฒน์แนะนำ
วูดการ์ดเนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้าเกษตรกรนะครับที่ฟาร์มนะครับฉีดเพื่อ เขาเรียกว่ารักษาขนรักษาผิวพรรณนะครับเพราะว่าแพะอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นโรคขี้เรื้อนเมื่อไหร่
ครับ
ขนร่วงทันทีและจะลามไปทั่วคอก
ก็คือ
อ่า
เป็นโรคติดต่อ
ถูกต้องครับแล้วมันลามไวมากใช่ครับ
ติดไปทั่วเลย
พยายามเลี้ยงแพะอย่าให้เป็นโรคขี้เรื้อนนะครับเพราะว่าเป็นโรคขี้เรื้อนแล้วคราวนี้ ความสูญเสียมันจะมาเยอะมากนะครับ
อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะอันนี้เราขาดไม่ได้เลยก็คือตัวไมโครน็อก
อ่า ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้ออันนี้ผมเสริมให้เป็นตัวฆ่าเชื้ออย่างดีเลยนะครับเพื่อที่จะป้องกันพวกต่างๆพวกปากเท้าเปื่อยอันนี้แพะก็ต้องมีเหมือนกันถูกไหมครับ
ฆ่าเชื้อ มีครับใช่ครับ
ปากเท้าเปื่อยก็ต้องเจอเหมือนกันสำหรับ
เนี่ยช่วงนี้นะครับกำลังระบาดเลย
ช่วงนี้กำลังระบาดเลยสำหรับตัวไมโครน็อกนะครับด้านหลังเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้นะครับว่าไมโครน็อก ของเราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันพวกเชื้อต่างๆ
อ่า
แบคทีเรียไวรัสอะไรพวกนี้สามารถโรยพื้นคอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเทคนิคต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเนี่ย
ครับผม
ลูกค้าเมื่อใช้สินค้าของเราแล้วพอใจมากน้อยแค่ไหน
ถามว่าพอใจไหมลูกค้าแกให้ความพอใจนะครับเนื่องจากว่าแกลดพวกยาปฏิชีวนะคือยาแก้ปอดนะครับ
ครับ
ยาแก้ภูมิแพ้หรือว่ายาแก้ถ่ายพยาธิแกไม่ต้องมาซื้อยาปฏิชีวนะและของเรามันไม่มีสารตกค้าง
ครับ ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันอีกเบรกหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็พัก
ได้ครับ
ไว้ก่อนช่วงนี้นะครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับที่เราได้พูดคุยไปเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผงพ่นเหลือง
ได้ครับ
ซินไบโอติกนะครับสำหรับโคกระบือแพะแกะนะครับเมื่อกี้ก็เลี้ยงแพะไปแล้วนะครับการเทคนิคการใช้สินค้ากับการเลี้ยงแพะนะครับเพื่อให้ปลอดโรคนะครับแล้วก็ตัวฮูฟการ์ด ไมโครน็อกนะครับสามารถสั่งซื้อนะครับคุณลูกค้าที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ call center 081 935 9681 นะครับอีกหนึ่งเบอร์ 085 660 8565 นะครับเว็บไซต์ tpipoline.com นะครับ Facebook TPI Poline Line แอดนะครับ TPIPL นะครับสามารถสั่งซื้อได้ 24 ชั่วโมงนะครับเรามีแอดมิน ตอบ แล้วก็รับออเดอร์ของท่านนะครับ สำหรับเบรกนี้ก็ขอ ให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับคุณผู้ชมทุกท่านพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งช่วงนะครับเบรกสุดท้ายของเราแล้วนะครับกับการเลี้ยงแพะนะครับเรียกได้ว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกหนึ่งชนิดนะครับในปัจจุบันซึ่งเลี้ยงกันทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้แพะก็ราคาค่อนข้างดีนะครับเมื่อสักครู่เราพูดไปถึง ตัวไมโครน็อกนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลง detail แล้วว่าไมโครน็อกเนี่ยจะช่วยในเรื่อง ใดบ้างภายในฟาร์มนะครับนอกจากเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าเชื้อแล้วจะเป็นตัวไหนบ้างเดี๋ยวให้คุณพิพัฒน์อันนี้แนะนำอีกทีหนึ่งครับ
ได้ครับก็ไมโครน็อกเนี่ยของเราก็จะใช้ในเรื่องการโรยด้านใต้พื้นเพราะว่าการโรงเรือนแพะจะเป็นโรงเรือนยกสูงใช่ครับ
เขาจะยกสูงครับผม
เวลาแพะถ่ายหรือว่าปัสสาวะ
ครับ
ลงมามันก็จะอยู่ข้างล่าง
ครับ
คราวนี้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นคือสิ่งสกปรกมากๆและมันจะเป็นสิ่งที่ก่อโรคพวกหนอนพวกแมลงต่างๆนะครับผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทั้งใช้
ครับ ไมโครน็อก
ไมโครน็อกแล้วก็ไบโอแซนควบคู่กันนะครับเพื่อดับกลิ่นด้วยเพราะแพะเนี่ยมันมีต่อมที่เขาเรียกว่าต่อมสาบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับพวกนี้มันจะเหม็นมากๆแต่พวกนี้ไปช่วยก็จะลดกลิ่น
ครับ ครับ เขาจะเรียกกลิ่นสาบเนาะ ครับ
จะได้ไม่ ไปรบกวนเพื่อนบ้านหรือว่า
ครับ
บริเวณรอบ
ครับก็ทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้น
ๆดูดีขึ้น ใช่ครับ
อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับหลังจากที่ใช้มาแล้ว
ใช่
ลูกค้าใช้มานานหรือยังครับฟาร์มแพะฟาร์มนี้
ลูกนี้ค้าใช้อยู่ประมาณตอนนี้ใช้ติดต่อกันอยู่ประมาณ 7-8 เดือนแล้วครับ
7-8 เดือนก็ถือได้ว่าประสบผลสำเร็จนะครับในการใช้ยา
ครับผม
ภายนอกนะครับแล้วก็ภายในนะครับตัวซินไบโอติกก็คือภายในตัวภายนอกก็เป็นฮูฟการ์ดแล้วก็ผงพ่นเหลืองนะครับส่วนตัวไมโครน็อกเนี่ยก็คือป้องกัน
อืม ใช่ ใช่ครับ อ่า
ไวรัสต่างๆบริเวณฟาร์มนะครับฆ่าเชื้อส่วนตัวไบโอแซนนะครับก็จะเป็นตัวลดกลิ่นนะครับ
ได้ฆ่าเชื้อต่างๆอ่า
เราย้อนกลับมาถึงการเลี้ยงแพะนะครับ
ครับผม
ช่วงที่เลี้ยงแรกๆเนี่ยครับเขาซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเองไหม
ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเองครับ ก็จะซื้อพ่อแม่พันธุ์มาสักประมาณสักคู่สองคู่แต่แพะต้องบอกก่อนแพะเป็นสัตว์เลือดอุ่น การคลอดลูกจะคือคลอดได้แค่หนึ่งตัว
ครับ
แล้วคราวนี้พอเขาคลอดปุ๊บช่วงแรกๆเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ลงทุนเยอะมากมายเพราะว่าราคามันสูง
ครับ
ก็คือค่อยๆเพาะพันธุ์ไปเรื่อยเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆ
ก็ต้องดูแลแม่กับพ่อที่ซื้อมานะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ต้นทุนค่อนข้างที่จะสูง
แต่ถ้าใครคนเกษตรกรคนใดมีตังค์ก็ซื้อลูกขุนมาได้เลย
ซื้อฝูงมาเลย
ซื้อลูกขุนมาเลย
เป็นฝูงมาเลย
มาเลี้ยงเอง
การเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเนี่ยการจัดการเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ถูกต้องครับ
การจัดการระบบการเลี้ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าเรามีอาหารจะเลี้ยงได้ไม่ใช่ใช่ไหมครับอยากจะให้
ไม่ใช่ครับ
คุณการเล่าถึงตรงนี้นิดนึง
การเลี้ยงสัตว์พวกนี้คุณต้องมีใจรักจริงๆ
ครับ
นะครับคือสัตว์พวกนี้ หนึ่งมันมีความซุกซนอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเกษตรกรเขาก็ต้องรู้ว่าสัตว์พวกนี้มันซนมันกินไปเรื่อยกินไม่รู้จักอิ่ม
ครับ
นะครับคือเขาก็ต้อง กักบริเวณของเขาแล้วก็ต้องปล่อยให้แพะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นอิสระของตัวเองไม่กักขังเขาเกินไปไม่เป็นหน่วงเหนี่ยวเขาเกินไป
ครับ ครับ เพราะเขาจะได้เจริญเติบโตได้เต็มที่
ไม่ จะได้ไม่มีความเครียดพอความเครียดปุ๊บภูมิร่างกายตกโรคก็ซึมเข้ามาอีกนะครับเขาก็จะปล่อยให้แพะเนี่ยอิสระบ้างแต่ก็จะมีขอบเขตที่เขากั้นไว้
ครับ อืม ครับ
ประมาณนั้น
หลักๆการเลี้ยงแพะเนี่ยก็จะเป็นโซนทางใต้ถูกไหมครับ
โซนทางใต้เป็นหลักครับ
เป็นหลักเลยเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่แล้วก็จะมีโซนภาคเมืองกาญ
เมืองกาญก็จะเริ่มทยอยที่จะเลี้ยงเยอะแล้ว
อ่า อ่า ใช่
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่เหมือนกับว่าได้มาแนะนำให้เลี้ยงแล้วราคาค่อนข้างที่จะสูงสามารถที่จะ
อืม ใช่ครับ
ประกอบการแล้วเนี่ย
อ่า
ผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยกำไรค่อนข้างที่จะสูงถูกไหมครับ
สูงใช่ครับ
แล้วคนทุกวันนี้ บริโภคเนื้อแพะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะไม่ทานกันเนื่องจากว่า
ใช่ มันมีกลิ่น
กลิ่นสาบ
กลิ่นสาบ
กลิ่นสาบทำไม่ดีนี่ก็คือ
มีกลิ่นสาบ
ทานไม่ได้เลยนะครับก็จะมีเมนูหลายเมนูแล้วอันนี้แหละเราก็ไปดูในท้องตลาดเอานะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ส่วนราคาแพะตอนนี้อัปเดตอยู่ที่
ราคาตอนนี้ผมที่ทราบมาอยู่จับหน้าฟาร์มกิโล140 บาท อ่า
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูง
ก็เลี้ยงอยู่ประมาณ 4 เดือน
4 เดือนนะครับ
พอๆกับหมูครับผม
4เดือนนี่ก็คือจับได้เลยแล้วก็รอบใหม่ก็เป็นชุดใหม่มา
จับได้เลย ใช่ครับ
นะครับตรงนี้สินค้าของเราเนี่ย 4-5 รายการที่เราได้พูดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตัวผงข้นเหลืองฮอฟการ์ด ซินไบโอติก ไบโอแซนไมโครน็อกเนี่ยสามารถใช้กับสัตว์ใช้กับแพะตั้งแต่เด็กเลยไหมครับเล็กๆเลยไหม
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยใช่ไหมครับไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย
ใช่ครับ ไม่มีผลไม่มีผลครับไม่มีผล
ตรงนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์อีกหนึ่ง step แล้วนะครับ การที่จะให้กินซินหลายๆฟาร์มกลัว แพะเล็กแพะเด็กหมูเด็กหมูแพะ หมูแบบว่าตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะกินได้ไหมก
กินิได้
นได้นะครับตัวซินไบโอติกนี้
กินได้
กินได้สามารถกินได้เลยนะครับ ใช้วิธีการกินอันนี้ยังไม่ได้แนะนำเลยคุณพิพัฒน์
อ่า ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับแนะนำเบื้องต้น
ก็การกินเนี่ยผมจะให้ทางลูกค้าเนี่ย เขาผสมกับน้ำ
ครับ
นะครับผมจะไม่ผสมกับอาหารข้น
ครับ
เพราะว่าแพะก็มีแพะเขาจะกินน้ำค่อนข้างเยอะ อ่าก็ผมก็เลยมองว่าถ้าเราผสมกับน้ำเนี่ยโอกาสที่แพะจะได้สารจุลินทรีย์พวกนี้ไปมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่า
ค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่ครับและอีกวิธีหนึ่งบางทีเนี่ยเขามีหญ้าเนเปียบางฟาร์มมีหญ้าเนเปียเนาะ
ครับ
ก็เอาบางทีเขาจะไปหมักบ้าง ทำเป็นไซเลจ
หญ้าหมากบางฟาร์มให้หญ้าหมากหญ้าสดนะครับ
อ่า ใช่ใช่ผมก็ตัวเนี้ยไปใช้ในการหมักแทน อ่า
ก็เป็นการเติมจุลินทรีย์ไปในตัวด้วยนะครับนอกจากว่าเติมในหญ้าด้วยนะครับในช่วงการหมักแล้วก็เติมในน้ำเพื่อให้กินแล้วก็ให้แพะเนี่ยดูดซึมในลำไส้แล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้ดีนะครับช่วยใน
ถูกต้อง ใช่ อ่า ถูกต้อง ครับ อัตราส่วนที่ผมแนะนำก็คืออยู่ประมาณ1ลิตรเนี่ย1ลิตรผสมน้ำอยู่200นะครับก็ลองไปตัดทอนดูเอา
ก็คือขวดนี้แหละ1ลิตรเลย
1ลิตรผสมน้ำ 200
ผสมน้ำ 200ก็คือให้กิน
เราตัดทอนเอาถ้าใครมีไม่ถึงก็ลองตัดทอนเอานะครับ
ครับผมก็จะมีฉลากข้างขวดนะครับแนะนำไปให้ส่วนตัว
ใช่ครับ
ฮูฟการ์ดนี่ก็คือสามารถฉีดพ่นผสมน้ำฉีดพ่นได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
ผสมน้ำฉีดพ่นได้เลยนะครับอัตราส่วนก็จะอยู่ที่ข้างขวดนะครับก็จะประมาณ
ครับผม
20 ซีซี 50 ซีซีแล้วแต่นะครับผสมน้ำ
แล้วแต่ครับ
แล้วก็ตัวผงพ่นเหลืองเนี่ยก็สามารถโรยได้ที่แผล
โรยได้เลยแผลเลยครับ
โรยที่แผลได้เลยไม่ว่าจะเป็นแผลสด แผลเป็นหนองนะครับตัวนี้อยากจะบอกทุกๆเกษตรกรทุกๆท่านเลยนะครับที่เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็แล้วแต่สินค้าที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซิมเบโอติกผงพ่นเหลืองฮูฟการ์ด
อ่า
หรือว่าไมโครน็อกก็ดีนะครับ ซื้อเป็นยาสามัญประจำฟาร์มติดไว้เลยนะครับเนื่องจากว่าเราไม่อยากให้เกิดปัญหาแล้วค่อยมาแก้เราต้องแก้ที่ต้นเหตุเลยนะครับไม่ต้องก่อให้เกิดปัญหา
ต้นเหตุ
คุณลูกค้าเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วเลี้ยงมาประมาณใช้มาสินค้ามาประมาณ 7-8 เดือนนะครับ มีเอฟเฟกต์ไหมมีผลข้างเคียงไหมหรือว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยประทับใจไหมพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน
ลูกค้าที่ผมเลี้ยงมาครับก็ ช่วงนี้ก็จะไม่เจอปัญหาโรค FMD ก็คือปากเท้าเปื่อย
ครับ ปากเท้าเปื่อยที่พบกันทั่วประเทศนะครับทั่วโลก
อย่างกับ ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ปากเท้าเปื่อยค่อนข้างที่จะระบาดเยอะ
ครับ
ในเขตภาคใต้เพราะว่ามีความชื้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ สอดคล้องกับอุณหภูมิของอากาศเราด้วย
ครับ
ที่จะเข้าหน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวคราวนี้โรคมันก็จะเกิดมา
ครับ
บูมขึ้นมานะครับฟาร์มผมเนี่ยฟาร์มลูกค้าผมก็จะไม่เจอปัญหาพวกนี้เลย
ครับ
เพราะว่าลูกค้าผมจะป้องกันก่อนแล้วค่อย เขาจะป้องกัน
ครับ
มากกว่ามาแก้ทีหลัง
คือไม่อยากให้เกิดก่อนใช้สินค้า TPI Organic ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกปากเท้าเปื่อย FMD นะครับ
อืม
AFS นะครับต่างๆนะครับที่เข้ามา หรือว่าโรคอื่นๆที่เข้ามาจากแมลง lumpy skin อะไรพวกนี้นะครับที่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบปัญหาทางภาคอีสานอันนี้ก็ใช้สินค้าตัวนี้เนี่ยไปลดปัญหาตรงนั้นไปนะครับ
อ่า
อยากจะให้คุณพิพัฒน์เนี่ยฝากถึงเกษตรกรนะครับแล้วก็ คุณผู้ชมนะครับ farmer ต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ TPI ว่าอยากให้ลองเปิดใจนะครับแล้วก็มาใช้สินค้าของเราเนี่ยเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับทางฟาร์มหรือว่าฟาร์มทางเกษตรกรของเราเองเนี่ยอยากจะให้คุณพิพัฒน์ฝากสักเล็กน้อยครับ
ครับผม ผมอยากจะฝากกับเกษตรกรทุกท่านนะครับว่าการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราอย่ามองว่าเป็นการสิ้นเปลืองนะครับถ้าเราเอามาใช้เพื่อในการป้องกันนะครับเราจะมองว่าเป็นสินค้าสิ้นเปลืองเลย เปลืองตอนนี้ดีกว่าคุณไปเป็นโรคแล้วคุณมาเสียมากกว่านี้
ถูกครับ
นะครับใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเราไม่ป้องกันแล้วเรามาเสียตอนนี้ประมาณ100
ใช่ครับ
พอเป็นโรคปุ๊บคุณเสียเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสน
คุณไปเสียเป็น 10 เท่าเลย
ใช่ครับเราอย่ามองว่าสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าสิ้นเปลืองครับ
สินค้าพวกนี้ไม่ใช่สินค้าสิ้นเปลืองนะครับคุณผู้ชมเป็นสินค้าจำเป็น
ถูกต้องครับ
เป็นสินค้าจำเป็นในการใช้ชีวิตของคนแล้วก็สัตว์ด้วยนะครับเนื่องจากว่าใช้กับสัตว์แล้วเนี่ยมันมี สิ่งที่ดีแล้วเกิดประโยชน์กับมนุษย์เราด้วยกับคนเลี้ยงด้วยนะครับอยากจะฝากตรงนี้ก็
ใช่
ทั้งตัวฮูฟการ์ดเองนะครับผงข้นเหลืองซินไบโอติกนะครับอันนี้ย้ำไปเลยว่าซินไบโอติกเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องมีประจำฟาร์มเลยนะครับเพื่อให้สัตว์เนี่ยคือสัตว์มันกินอาหารทุกวันอยู่แล้ว
ต้องครับ
ก็ต้องเติมไปในอาหารหรือน้ำให้เขากินทุกวันเพื่อในการดูดซึมสารอาหารนะครับให้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในร่างกายของเขาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายมูลออกมาเนี่ยเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนดีกลิ่นลดลงนะครับตัวไบโอแซนนะครับไบโอแซนของเราก็เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นแล้วก็ช่วยลด สภาพแวดล้อมนะครับที่ไม่ได้โดนร้องเรียนนะครับในบริเวณชุมชน
อืม ครับผม
ตัวไมโครน็อกของเรานะครับช่วยในเรื่องของการ ฆ่าเชื้อนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกไวรัสนะครับแบคทีเรียต่างๆอันนี้ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อภายในฟาร์มได้ก็เอาไปเป็นยาสามัญประจำฟาร์มนะครับคุณลูกค้านะครับหรือว่าเกษตรกร farmer ท่านใดนะครับที่สนใจ ที่จะสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้ให้ส่วน วันนี้ต้องขอบคุณคุณพิพัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็มาเสวนาวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้านะครับที่จะสั่งซื้อก็ติดต่อที่ call center นะครับ081 935 9681 นะครับอีกหนึ่งเบอร์ 085 660 8565 นะครับเว็บไซต์ tpipoline.com นะครับ Facebook TPI Poline หรือ Line @tpipl นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงเรามีแอดมินคอยรับออเดอร์ของท่านอยู่นะครับ แล้วก็ฝากสินค้าของ TPI ไว้ในหัวใจของ เกษตรกรทุกๆท่านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพืชก็ดีหรือว่ากลุ่มสัตว์ก็ดีที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นสินค้าที่สามารถที่จะตอบโจทย์ในการปลูกพืชหรือการเลี้ยงสัตว์ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับสินค้าของเราราคาย่อมเยาจับต้องได้นะครับเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับภูมิใจที่จะให้เกษตรกรทุกๆท่านเนี่ยได้นำไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศแล้วก็โลกต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมวัฒนาสิทธิคำก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็อยากจะฝากเกษตรกรไว้ด้วยนะครับว่าสินค้า TPI เนี่ยเป็นสินค้าที่ ควรมีไว้ติดบ้านเลยนะครับควรที่จะ แนะนำคนอื่นๆได้มาใช้สินค้าของเรานะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดในการปลูกพืชและก็เลี้ยงสัตว์ของท่านสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกับผมวัฒนาสิทธิคำต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ